โอ๊ยอย่าอย่าทิ้ง สมบัติหนู เอ้ยอย่าอย่าสมบัติหนู
ฮารุมานี่หน่อย นั่ง อันนี้อะไรเนี่ย เต็มระเบียง
ขวด
อ่าพี่รู้แล้วว่ามันขวด แต่ว่าเอามาวางไว้ทำไมอย่างเงี้ยเยอะแยะอะ
หนูจะเอาไปขายค่ะ
ขาย <laughs> แล้วทำไมถึงไม่เอาไปไว้ที่อื่น ทำไมถึงเอามาไว้ที่นี่ มันรกเห็นไหมเนี่ย แบบคนอื่นจะเดินออกไปที่ระเบียงมันเดินไปไม่ได้ วันหลังอย่าทำอย่างนี้นะ
สวัสดีค่ะ คอนนิจิวะฮารุค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนที่ เมื่อกี้พี่เอมีกดฮารุเรื่องขวดแน่ๆเลยค่ะทุกคน ปกตินะคะฮารุก็จะเก็บขวดขายทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฮารุถึงไม่ทิ้งแล้วก็เลือกที่จะเก็บขวดไว้นั่นเองค่ะ ทุกคนดูสิมันเยอะมากเลย มันดีใช่ไหมล่ะคะทุกคน งั้นวันนี้เราไปขายขวดของเรากันค่ะ อยากรู้กันไหมคะว่าขวดปริมาณเท่านี้เนี่ยจะขายได้เงินเท่าไหร่ อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะ งั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปขายขวดกันแล้วมาดูกันว่าปริมาณขวดเท่านี้เนี่ยจะขายได้เป็นเงินเท่าไหร่ ไปกันเลยอิชิมาเชลจึง มาคนเดียวก็คงจะเหงาใช่ไหมคะ งั้นเบิกตัวช่วย ตัวช่วยของเราก็คือพี่ยากินั่นเองค่ะ
โอ๊ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
วันนี้เราจะเอาสมบัติของหนูมาขายกันค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าไปถ่ายข้างในเนี่ยเราอาจจะแบบไม่ได้รับอนุญาตให้แบบไม่ได้ไปขออนุญาตเขาในการถ่ายทำนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะให้ไปดูสมบัติของฮารุกันค่ะทุกคน งั้นไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูสมบัติของฮารุกันเลยค่ะทุกคน
โอ๊ยอะไรอยู่เนี่ย
มาดูกันเลย
นี่เธอรู้ไหมว่าฉันลำบากมากเลยที่ฉันขนมาเนี่ยพวกเธอเนี่ย
หนู
ลำบากทั้งออฟฟิศเลย
มันเยอะมากหนูยังไม่ได้บอกเลยว่า
ก็เพราะว่าเธอให้ฉันขนมาทุกคนก็ลำบากทั้งออฟฟิศเลยเนี่ย
ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ
โอ๊ยเยอะมากเลยค่ะทุกคนทุกคนดูค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะเอาไปขายนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งหมดนี้จะได้เงินเท่าไหร่กันค่ะทุกคน
จะได้เท่าไหร่เชียวถึงร้อยหรือเปล่า
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราให้ทุกคนรอที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปขายคนกันนะคะ ไปกันเลย
นี่ค่ะแม่สาวมหาลัยนะคะโอ้โหแล้วดูถุงใหญ่มากไหนคะฮัลโหลวันนี้ได้เท่าไหร่คะ
ขาย วันนี้รวยละ ไม่ทำแล้วงาน
<laughs> ไหนฮัลโหลของเธอน่ะ
รวย
โอ้โหดูถุง
รวยละ
แม่ขึ้นไปมากแล้วดูถุง
พี่อากิมาแล้ว ให้ทายซิว่ากี่กิโลแล้วเป็นเงินเท่าไหร่
ห้าหรือเปล่า
ห้ากิโลเองเหรอ เยอะขนาดนั้นนะ
ห้ากิโลขวดมันเบามากเลยนะ
อ่ะเฉลยก็ได้อ่ะเราให้ให้เดาก่อนว่าได้เท่าไหร่
สามสิบ
ทำไมทำนายสมบัติหนูถูกมาก
สามสิบจ้าแค่นั้น
อ่ะบอกเลยก็ได้ เจ็ดกิโลจ้าเป็นเงินแปดสิบห้าบาท
เท่าไหร่ แหมเธอฉันมาที่เนี่ยรู้ไหมค่ารถมันเท่าไหร่แล้วค่าน้ำมันมันเท่าไหร่แปดสิบห้าบาทด้วยนะ
ไม่เป็นไร อันนี้มันเป็นความภูมิความภาคภูมิใจของเราว่ามันได้แปดสิบห้าบาทคือมันเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะแล้วค่าน้ำมัน
อันนี้ขายได้เยอะมากเลยนะ
ค่าน้ำมันค่ากินฉันค่าทางด่วนล่ะ
อันนั้น ขอบคุณนะที่ที่อุตส่าห์จ่ายให้มาให้มาขายของที่นี่
เอ อโชว์กันได้เหรอเนี่ย
เออใช่ แต่ว่าวันนี้เราได้ตั้งแปดสิบห้าบาทค่ะทุกคนเยอะมากมากอันนี้คือแบบเยอะสุดตั้งแต่ขายขวดมาเลยค่ะทุกคน
อืม อืม เรื่องนี้ต้องถึงหูพี่เอมี่ค่ะ
แย่แน่ ถ้าพี่เอมิรู้นะ พี่เอมิคงเป็นอย่างเงี้ย ฮารุ อย่างเงี้ยค่ะทุกคน
โกรธแน่ๆเลยพี่เอมี่แบบฮารู้มันเกะกามากเลยนะแล้วเธอขายได้แค่แปดสิบห้าบาทเอง
เออ แล้วขายไปแค่เดียวพี่เอมิคงแบบ ต่อไปนี้ห้ามมาวาง
โดนแน่ๆโดนแน่ๆบอกเลย
เออ โอเคงั้นจบกันเลย วันนี้ก็
อืมอืมอืม
พอแค่นี้เนาะให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบขวดปริมาณเท่านี้เนี่ย ขายได้เงินประประมาณเท่าไหร่ก็
ใช่ค่ะ
เป็นเงินทั้งหมดนี้แปดสิบห้าบาทนะคะ ทุกคนสรุปแล้วคือแปดสิบห้าบาท
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ
อืม
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ไลค์
subscribe ให้เราด้วยนะคะ คอมเมนต์も待ってますแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย แปดสิบห้าบาท
ฮารุจังโนเยเดส